เรามาด้านนี้เลย ค่ะ
มาเรื่องดนตรีนะครับ ทุ่งกวาววิทยาคมจากลำปางก่อนเลยครับอาจารย์ครับ
ครับ จุดเด่นของทุ่งกวาวคือ ดนตรีพื้นเมือง พวกซึงพวกสล้อ
ครับ
พวกกลอง แล้วก็สิ่งที่เป็นลีลาของพื้นเมืองฮะก็เหมาะสำหรับเพราะว่าเนื้อเพลงนี้ เป็นเนื้อที่เพลงที่เกี่ยวกับทางเหนือใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าฉะนั้น การคิดดนตรีแบบนี้คือถูกแล้ว
ครับ
หลักการสร้างเสียงให้เข้ากับภาพเนี่ยคือถูกต้องนะครับภาพรวมของวงก็ดีทำได้ดี
ครับ
ทีเดียวแต่ว่า น่าเสียดายวันนี้นักดนตรีไม่ค่อยได้ทำงานเลยเครื่องเป่า ไม่ได้โชว์ นะครับเพลงของทุ่งกวาว
ครับ
นะครับส่วนอื่นๆภาพรวม ก็ถือว่าโชว์ได้ดี
รวมๆแล้วทำได้ดีเลย
ครับผม
ครับโชว์ได้ดี
ขอบคุณครับอ่า
ประจันตราช ความสามารถเฉพาะตัวเนี่ยต้องยกให้ มือทำเป็ดกับมือเป่าโซปราโน คุณภาพเสียงเนี่ยเหมือนมืออาชีพ
ค่ะ
เป่าไม่เพี้ยนมีพลังมีความนิ่งมี feel ในตัว sound เครื่องเป่าไม่ว่าจะเป็นแซกหรือว่าเป็น brass เนี่ยของประจันตราชเนี่ย sound ดีเขาเรียกว่า sound มันมีคุณภาพถ้าในความคิดของคนฟังดนตรีคือ sound แบบนี้ได้คะแนน
ค่ะ
ครับ
รวมๆแล้วดนตรีดี
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เรื่องร้องนะครับพอลบครับ
เรื่องร้องนะ ความจริงนักร้องคนนี้ก็
ทุ่งกวาว
ร้องได้เสียงนุ่มนะ
ครับ
เสียงนุ่ม ออกคำร้องได้แน่นแม่นยำไม่เพี้ยนคีย์ ส่วนดี
แววเสียงซึงนะคะ
ถูกทำนอง
ค่ะ
นะครับ ถ้าร้องแนวนี้ จะไปได้ดี ได้นั่งยอดแน่ๆใช่เป็นนักร้องดังแนวหน้าได้เลย
ได้นั่งยอดแน่ๆ โอ้โห
โอ้โห เป็นไง
ใน
ร้องดี เสียงนุ่ม
ใน
ประจันตราชบำรุง
โรงเรียนประจันตราชบำรุง นึกไม่ถึงว่าเขาจะร้องดีขนาดนี้
เอาแล้ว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 
เออ เสียงแน่นเหมือนคุณละอองดาวนะ
ครับ
เสียงแน่นมากเลย คนนี้ก็อีกคนหนึ่ง ถ้าจะเอา ดีทาง ร้องเพลง คนนี้คนหนึ่งก็เป็นที่หนึ่งได้
อ๋อ
วันนี้ทั้งสองคนทำได้ดีทั้งคู่นะครับ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
มาดูจากลำปางนะครับ เพลงแววเสียงซึง ครูครูต้องชมวิธีการคิดงานก่อนว่าวันนี้ คิดงานได้สวยมากนะครับแล้วมาดูเรื่องเสื้อผ้าวันนี้รู้สึกถูกใจเป็นพิเศษ มองตั้งแต่นักดนตรี น้องตีใส่รองเท้าชุดและใส่รองเท้าฟองน้ำหูหนีบอะซึ่งซึ่งเรารอมานานเหมือนกันนะว่าเออแต่งตัวแล้วมันมันมีมัน
อ๋อครูเทียมเคยพูด
อ่ะมันดูอาร์ตมันดูใช่อ่ะกับการลงทุนของนักเรียนอ่ะอันนี้ชอบมากอันนี้ถือว่าอ่าน้องตีผ่านมากวันนี้นะครับ นักร้องและนักเต้นก็ถือว่าชุดมาแฟนตาซีลงตัวนะครับวางชุดวางเพราะเพลงนี้เป็นเพลงที่ทำสวยยิ่งสวยยิ่งเข้ากับเพลงเพราะเพลงมันดูสวยงามมากอันนี้ถือว่าชุดผ่านชอบครับมาดูลายเต้นนะครับลายเต้นโอเคโน้มถ่วงร่างกายถือทำได้ดีนะครับ มีนิดเดียวตอนน้องที่เข้า blocking แล้ววันนี้เทมาเต็มอ่ะก็มีน้อง อยู่คนเดียวที่เหยียบเหยียบแล้วขึ้นไม่ทันเหยียบผ้านิดหน่อยแต่วันนี้ครูครูเห็นความตั้งใจนะฮะเห็นความตั้งใจเห็นการที่มองตาครูเนี่ยมันมันเหมือนตาที่บอกครูขาเมตตาหนูหน่อยนะคะอะไรประมาณเนี้ย
คนทำผิดอะค่ะคนทำผิดมีพิรุธ
ใจเรา ใจเราแวบเลยแต่ครูจะบอกว่าทุกอย่างที่มันสร้างบนเวทีหนูเนี่ยมันดูมันดูใช่หมดเลยใช่แต่ร้อยเรียงใช่จนตอนท่าจบที่นางเอกมาคลำพินที่เคยดีดพินกับคนรักนั้นมีคนรักแล้วก็กอดพินอยู่นั่นแหละครูเห็นภาพตรงนี้มันเหมือนว่าเอ้ย
ก็รอ
มันจบลงตัวกับความคิดนึกออกไหมฮะแผลหนึ่งที่ครูมองเห็นที่ล้มลุกคลุกคลานอ่ะวันนี้ไม่หักคะแนนให้ไปเลยอ่ะ
อ้าว
อ่ะประจีนนะครับกับพิธีกรคนแรกก่อนพิธีกรเป็นหมัดแรกที่เอาคะแนนแต่พิธีกรมีการตึกตักเกิดขึ้นถ้ามันมีอะไรที่ตึกตักปั๊บพยายามกลบเกลื่อนมาให้ได้อย่าให้คุณครูมองเห็นว่าท่องมาแล้วมันไม่ได้เราต้องแก้วิธีการของเราเองเพราะมันเป็นหมัดแรกมันเป็นตัวนำโชว์ชั้นแผลตรงนี้มันมองเห็นชัดมากๆนะครับมองเห็นชัดมาดูเรื่องราวของเสื้อผ้าวันนี้ต้องชมว่าสะอาดตานะครับดูดีมากๆกับตัวเต้นคราวนี้มาดูท่าเต้น วันนี้เนี่ยต้องบอกว่า รายการเต้นมันดูมันดู มันดูแข็งไปนิดนึงนะฮะการโน้มถ่วงร่างกายหรือการจะเล่นมันดูแข็งแข็งมันดูตั้งใจมากมันดูฮึดปึกฮึดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะความอ่อนหวานมันหายไปนะครับแต่ถามวันนี้อยากจะชมอยากจะชมนะครับว่าเด็กๆเขาหน้าตาจิ้มลิ้มมากๆนะครับยิ้มเป็นหนึ่งเดียวกันอันนี้จำเป็นมากกับการเต้นลูกทุ่งหน้าต้องเหมือนกันต้องเป็นหนึ่งเดียวกันวันนี้หนูทำตอนที่เป็นหนึ่งเดียวกันได้และอยากชมชมน้องๆผู้ชายด้วยนะครับวันนี้หนูหนูดูเป็นแมนมากเลยอะหนูชอบอะเออ ตอนนี้หนูทำการแสดงได้ดีมากจนครูดูเชื่อเอ๊ะข้างหลังน้องผู้ชายเราหล่อจริงหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ แต่วันนี้ผ่านนะครับอันนั้นสวยสุดอันนี้น่ารักสุดคอยดูคะแนนครับว่าใครจะเข้ารอบ
เอาละครับ และโรงเรียนที่สองที่ผ่านเข้ารอบแปดทีมสุดท้าย ได้แก่ โรงเรียน ประจันตราชบำรุง
เรามาคุยกับโรงเรียนที่ผ่านเข้ารอบเป็นโรงเรียนที่สองนะคะประจันตราชบำรุงค่ะ
เชิญนี้เลยลูก นักร้อง
นักร้องนำเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกตอนนี้
ค่ะก็ดีใจนะคะเพราะว่าพวกเราก็ซ้อมแล้วก็เหนื่อยกันทุกวันนะคะเหนื่อยก็เหนื่อยด้วยกันพวกเราก็ต้องขอขอบคุณ แม่เล็กนะคะอาจารย์กาญจนาก้อนสันทัดค่ะอาจารย์มนตรีสามารถนะคะที่คอยเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา
แล้ววันนี้ที่บ้านมีใครมาเชียร์บ้างคะ
ก็มีคุณพ่อค่ะ
คุณพ่อ
ค่ะแล้วก็ป้า
มีอะไรจะพูดถึงคุณพ่อไหมคะคุณป้าไหมคะ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่คอยดูแลอบรมเลี้ยงดูหนูมาตลอดค่ะ รักพ่อรักแม่ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ มาอีกหนึ่งโรงเรียนค่ะ
สำหรับหนูนะคะร รู้ว่าแพ้แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าหนูจะแพ้ตลอดไป วันนี้ พวกเราดีใจมากค่ะที่ได้มายืนณจุดจุดนี้เพราะเป็นความฝันของพวกเรา เรารู้สึกว่า เราดีใจที่สุดและขอขอบคุณ ชาวลำปางทุกคนที่เป็นกำลังใจให้พวกเราโรงเรียนทุ่งกว๋าววิทยาคมค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากเชิญคณะกรรมการทั้งสามท่านเลยครับ
และโรงเรียนที่สองที่ผ่านเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายนะคะนั่นคือโรงเรียนประจันตราชบำรุงจากจังหวัดปราจีนบุรีค่ะรับทุนการศึกษา สองหมื่น บาทจากผลิตภัณฑ์โลซ่าและแปรงสีฟันซอลใหม่ค่ะ อีกหนึ่งโรงเรียนนะคะทุ่งกวาววิทยาคมจากจังหวัดลำปางรับทุนการศึกษา สองหมื่น บาทเช่นเดียวกันค่ะ
ขอบคุณคณะกรรมการทั้งสามท่านครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณน้องทั้งสองโรงเรียนด้วยครับ
ค่ะ
เอาหน่อยนะครับวันนี้พอรายการชิงช้าสวรรค์เลิกแล้วออกจากบ้านไปเลย
โอ้โอ้เร็วๆเลย
เดี๋ยวคุณส้มจะต้องรีบไปนะครับงาน Workpoint Festival นะครับวันนี้มีโชว์จากโรงเรียนจ่านกร้องด้วย
ใช่แล้วค่ะมีน้องตุ้มไปด้วยนะคะแล้วก็มีรายการของชิงช้าสวรรค์มีรายการของ
ครับผม
Workpoint เนี่ยทั้งหมดเลยเดี๋ยวส้มเสร็จตรงนี้ก็ต้องรีบไปเพราะว่าส้มต้องไปโชว์เหมือนกัน
ครับผมที่ Impact เมืองทองธานีรีบๆไปกันเลยจบรายการปุ๊บนะผมว่าระหว่างเนี้ย
ต้องต้องไปเลยเพราะเดี๋ยวรถติด
ครับผมแน่นอนครับส่วนสัปดาห์หน้าล่ะครับพี่ส้มครับ
นะคะ เอา สัปดาห์หน้าล่ะคะพี่โน้ตขาพลาดไม่ได้เลยนะคะค้นหาโรงเรียนที่สามที่ผ่านเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายจะเป็นโรงเรียนเก่าหรือว่าโรงเรียนใหม่หรือว่าโรงเรียนใหม่เจอกับโรงเรียนใหม่หรือเก่ากับเก่าเดี๋ยวรอพบกันนะคะ
พลาดไม่ได้เด็ดขาดเดี๋ยวพอจบรายการผมกับพี่ส้มก็จะไปที่ Impact เมืองทองธานีไปพบกันนะครับกับ
เมืองทอง
Workpoint Festival นะครับวันนี้เวลาหมดพอดีนะครับลากันไปก่อนเสาร์หน้าเจอกันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ